สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะจ๊ะ เย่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 ห่างหายจาก YouTube ไป หนึ่ง หรือ สอง อาทิตย์กันนะแต่ว่าวันนี้นะคะ ชีพร้อมมาเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับ Getreadywithme มาแต่งหน้าด้วยของใหม่ๆกันอีกแล้วนะจ๊ะ เดินทางมาถึงที่ อี พี เท่าไหร่แล้วนะ หก หรือ เจ็ด นะคะ คือหลาย อี พี มากๆ แล้วก็ได้รับ feedback มากนะคะ ในเรื่องของแบบว่าเออหลายคนชอบกันใช่ไหมชอบให้ลูกหมีมาเมาส์มอย หรือว่าเอาเครื่องสำอางใหม่ๆมาอัปเดตใดๆกันใช่ไหมจ๊ะ ก็จะมาเสิร์ฟให้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วเหมือนกันจ้าหลายหมวดหมู่หลายตัวเหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะก่อนอื่นใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็นี่จ้ะรออะไรอยู่คะ sis จิ้มจ้ะ subscribe เดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะอืม subscribe หรือยังส่วนใครที่ subscribe แล้วนะคะ และยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะอ่ะโอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจริงๆแล้วก็ไป let's go เย้ เดี๋ยววันนี้เริ่มกันที่กันแดดกันก่อนนะคะ อันนี้ลูกหมีเพิ่งได้ของเล่นมาใหม่จริงๆมันมีมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งเคยใช้นะคะ อันนี้จะเป็น JUNGSAEMMOOL Masterclass Ampoule Sun เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกก็คือจะเป็นครีมกันแดดของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ลูกหมีได้มีการแบบว่าเอามาใช้แล้วสักพักนะคะก่อนก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าเฮ้ย texture ดี แล้วก็มันให้ finish ผิวที่ดูมีความฉ่ำ glow สุขภาพดีนะคะ เวลาแต่งหน้าแล้วผิวมันจะแบบสวยมากๆ แล้วก็ไม่กวนกับ makeup ด้วยนะคะ ก็เขย่าน้องกันนิดนึงก่อนที่จะใช้ค่ะ อันนี้ก็ลูกหมีจะบีบมาที่มือประมาณแบบว่าเหรียญสิบประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะใช้ในปริมาณเท่าไหร่ปึ๊บนี่ค่ะ เนื้อดีมากมันจะเป็น feel เหมือนเนื้อเซรั่มอะค่ะทุกคนเห็นปะทาไปได้เลย มีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู finish ผิวหลังจากลงน้องเขาเสร็จแล้วแบบ ผิวมันจะสวยมากจ้ะ sis ช่วงนี้ลูกหมีแบบชอบบำรุงผิวฉ่ำๆนะคะ แล้วก็อาจจะลง makeup ไม่ได้เป็นงานฉ่ำมาก คือชอบแบบ feel semi matte แหละช่วงเนี้ย เพราะว่าเหมือนแบบอากาศเมืองไทยบ้านเราคือแบบมันร้อนมาก ลงงานผิวฉ่ำเกินแล้วมันแบบไม่ไหวนะคะ ในระหว่างวันมันบ่รอดเด้อจ้า ก็เลยจะบำรุงผิวดีๆ แล้วก็ใช้พวกแบบว่ารองพื้นหรือว่า cushion ที่เป็นเน้นงานแบบผิว semi matte หรือว่าผิว matte มากกว่านะคะ โอเค เห็น finish ไหมคะสาว คือผิวมันจะแบบฉ่ำเล่นแสงมาก แต่ว่าแตะไปแล้วคือนางซึมไวนะคะ แล้วก็ไม่มันเมือกเลยจริงๆ ลูกหมีว่าใน everyday ใครอยากหากันแดดที่แบบครบจบปึ้ง คือเป็น feel แบบว่าเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้นะคะ ลูกหมีว่าของ JUNGSAEMMOOL อันเนี้ยน่าจะเป็นกันแดดที่ถูกใจใครหลายๆ คนนะจ๊ะอ่ะผิววันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ไปกันต่อที่งานผิวค่ะพี่สาว อันนี้เป็นของ ทรี ซี อี นะคะ Fitting Mesh Cover Cushion เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ สามบวกค่ะ อันนี้คือเพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อไม่นานมานี้นะคะ อันนี้ลูกหมีใช้สี เอ็น ศูนย์ สอง มีใครแบบว่าได้ลองใช้น้องแล้วหรือยังจริงๆช่วงหลังมาเนี้ยลูกหมีก็ได้ลอง cushion หลายแบรนด์มากๆเหมือนกันนะคะ จริงๆมีทำคลิป Favorite Cushion ไม่ใช่สิเป็นการรีวิวละกันไม่ถึงขั้น Favorite เพราะว่าทุกตัวก็คือมันไม่ได้สิบเต็มสิบทุกตัวนะคะ แต่เป็น feel แบบว่าเออมาอัปเดตรีวิวให้ฟังก็ไปดูกันได้ที่ TikTok นะจ๊ะลูกหมีก็คือทำรีวิวไว้ให้แล้วสำหรับ cushion ที่ใช้อยู่ในช่วงนี้จ้ะแต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน้องคนนี้เนาะอันนี้ให้ดูพัฟก่อนเลย ปึ้งน่ารักปะสีชมพูหวานแหววนะคะแล้วด้วยความที่ตรงเนี้ยลูกหมีชอบที่ตรงเนี้ยมันมีปลายตัดแบบเนี้ยมันจะได้เอาไว้เข้าแบบซอกจมูกอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือมีความแบบว่าเป็นเหมือนหยดน้ำนิดนึงเนาะ อันนี้ก็เข้าซอกใต้ตาจริงๆซอกจมูกอะไรเงี้ยก็คือได้จึ้งเหมือนกัน ส่วนใหญ่พัฟ cushion ของแบรนด์อื่นๆมันจะเป็นรูปแบบว่าหยดน้ำใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ชีก็คือเออมันก็ทำได้ดีได้เลิศอยู่นะคะ ซึ่งน้องคนนี้เขาบอกว่าเป็น cushion ที่ให้ finish แบบว่าผิว matte แต่ว่าเป็น matte ที่ธรรมชาตินะ เดี๋ยวลูกหมีใช้ให้ดูจะได้แบบว่าเห็น texture ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้เขาจะเป็นแบบตาข่ายตาข่ายแบบนี้อะอันดับแรกก็คือ tap ก่อน เสร็จแล้วลูกหมีจะเอามา warm ตรงนี้นิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้แบบว่าตัว cushion มันติดกับพัฟมากจนเกินไปเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปึ้งเกิน swatch สีให้ดูก่อน ปึ๊บ อืม นี่นะคะ จริงๆ อันนี้จะเป็นสีที่สว่างกว่าผิวลูกหมีประมาณสองเฉดอยู่นะ หนึ่งถึงสอง เฉดเลย แต่ว่าเออ มันทำให้ผิวดูผ่องดีนะคะ เดี๋ยวทาให้ดูครึ่งหน้าก่อน เนื้อเขาแบบแนบผิวได้ดีแล้ว บางเบาสบายผิวสุดๆ มีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะมีน้ำหอมนะ แต่ว่าส่วนตัวลูกหมีไม่ได้แพ้อะไรนะคะ ให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ข้างนี้คือลง cushion ไปแล้ว อันนี้ before after นะจ๊ะ คือผิวมันจะดูมีความผ่องขึ้นนะคะ อันนี้มันสว่างกว่าผิวลูกหมีก็จริง แต่เดี๋ยวแต่งหน้ามวลรวมออกมา มันจะแบบว่าโอเคมากกว่านี้นะคะ อันนี้คือมันอาจจะดูแบบว่า เฮ้ย มันแบบผิดเฉดหรือเปล่า feel แบบว่าเทรนด์บ๊วยเค็มนะจ๊ะ ลูกหมีว่าการปกปิดนางก็ทำได้ดีนะคะ พวกรอยดำรอยแดงแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็คือโอเคเอาอยู่เป็นปกปิดงานผิวบิวได้นะคะ แต่ว่าไม่ถึงขั้น full coverage เนาะ แล้วก็เวลาใช้จะรู้สึกได้ว่าผิวดูมีความกระจ่างใสขึ้นผ่องขึ้นนะคะ จริงๆเหมือนเขาบอกว่าเขาทำเฉดสีให้เหมือนแบบว่าเข้ากับผิวสาวไทยนะคะ คือจริงๆกับสาวเกาหลีเขาจะมีความผิวแบบขาวมากๆใช่ไหมพอเวลามาลงกับผิวสาวไทยเงี้ยบางทีบางคนมันจะแบบติดเขียวติดแบบว่าเทาๆใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยลูกหมีว่ามันแบบทำให้เข้ากับสีผิวคนเอเชียหรือว่าสาวไทยมากขึ้นนะคะ คือมีความแบบว่าใช้แล้วก็ดูไม่ได้หน้าเทาหน้าลอยนะคะ เดี๋ยวลงอีกข้างหนึ่งให้ดู แล้วก็ส่วนตัวคือนำไปใช้ในระหว่างวันแล้วค่อนข้างติดทนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุมมันอันนี้กลางๆลูกหมีว่าก็ต้องแบบว่าเซตแป้งช่วง T-zone นิดนึง แล้วก็ในระหว่างวันอาจจะต้องมีการซับหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ touch up ใดๆเนาะ แต่ว่ามวลรวมก็คือถือว่าทำได้ดีนะ อ่ะ finish ผิวโดยรวมนะคะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมมันจะมีลูกหมีมีสิวนิดนึงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ปกปิดได้มากขนาดนั้น มันก็ยังเห็นรอยสิวอยู่นะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะใช้คอนซีลเลอร์ในการแบบว่าเก็บรอยสิวนิดนึง อันนี้ใช้ของ Daisy เคยใช้ให้ทุกคนดูแล้วนะคะ อันนี้สีเบจนะคะ สีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้ต้องการแบบว่าการปกปิดที่ชัดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตึบนิดนึงนะคะ ก็เลยใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้ ปกติจะเห็นลูกหมีใช้เป็นเนื้อ liquid ใช่ไหม อันนี้เราจะแต้มทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เขาเซตตัวนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเขา มันจะทำให้แบบว่าปกปิดได้ดีมากกว่าการทาแล้วก็แบบเกลี่ยเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวมามงกุฎของใบหน้านะคะ งานคิ้วกันบ้าง ซึ่งวันนี้จะใช้เป็นของ CHU CHU KIS นะคะ คือเขาเพิ่งส่งแบบ พี อาร์ Box มาให้ลูกหมีใช่ปะเขาออกมาเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ มีด้วยกัน สาม สี แล้วก็จะมีเป็น pencil liner แล้วก็มีเป็นตัวแป้งฝุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ให้ดูเลย มาเริ่มกันที่ดินสอเขียนคิ้วกันก่อน อันนี้ลูกหมีเลือกมาเป็นสีเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ Natural Brown คิดว่าน่าจะเข้ากับสีผมของเพื่อนสาวคนนี้ที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้คือหัวดินสอเขาจะเป็นแบบว่าเป็น feel แบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะซึ่งปกติดินสอเขียนคิ้วมันจะมีเป็นแบบดินสอแบบเป็นดินสอหัวแหลมๆเนาะก็เป็นหัวปลายปลายตัดใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบเนี้ยซึ่งแบบเออมันน่าจะเขียนแล้วเข้ากับรูปคิ้วได้ดีอยู่นะ เดี๋ยวลูกหมีลองเลย อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เลยเหมือนกันนะคะ วาดไปที่โค้งคิ้วของเราได้เลยโอ้โอเค หัวลื่นเขียนง่ายอยู่ค่ะ สี่ศูนย์สาม เป็นสีน้ำตาลธรรมชาติ โอเค เลิศ อืม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหัวแปรง spoolie นะคะ เอาไว้ปัดคิ้วได้เลย อ่ะงานคิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ในมาตรฐานของคำว่าดีนะจ๊ะ ก็คือดินสอเขียนคิ้วจริงๆก็ขอแค่หัวลื่นเขียนง่ายก็โอเคเนาะ ใครแบบว่าเบื่อดินสอเขียนคิ้วอันเดิมๆของเพื่อนสาวก็ไปลองดูกันได้นะคะ ลูกหมีว่าอันนี้ก็คือทำได้ดีเลยเหมือนกัน อ่ะคิ้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปัดมาสคาร่าคิ้วแป๊บหนึ่ง มาต่อกันที่งานตากันบ้างนะคะ ซึ่งตาวันนี้คือช่วงนี้ไม่มี eye palette อะไรใหม่ๆเท่าไหร่เลยนะคะ ลูกหมีก็เลยขอหยิบแบบว่าตัวที่ติด glam นิดนึงมาใช้ให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นของ Miss Dior จ้า อันนี้คือคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเขาเป็น Limited Edition นะคะ จริงๆมีหลายสีเหมือนกัน แต่ว่าสีที่แบบเออ อันนี้ลูกหมีคือบอกเลยว่าใครชอบแต่งหน้าโทนใกล้ๆกับลูกหมีคือมีความตุ่นๆน้ำตาล มีความแบบว่าติดความแบบอมส้มนิดนึง แล้วก็เจือน้ำตาลหรือชมพูน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ปะที่มีความติดน้ำตาลอ่ะ จะต้องชอบ palette นี้ค่ะ อันนี้สีเบอร์ หกหกสี่ นะคะ Wild Beige ซึ่งเป็นอายแชโดว์ที่แบบเฮ้ย คือตะโกนเรียกชื่อเกินไปปะนี่ค่ะ เฮ้ยสวยมาก ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก แล้วก็คุณหนูติดหรูติด glam มากนะคะ แต่ว่าลูกหมีบอกเลยว่า palette เนี้ยคือถ้าเกิดว่าใครตำอ่ะจะได้ใช้ครบทุกหลุมแน่นอน ซึ่งปกติลูกหมีเองก็คือมี palette ของ Dior อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางอันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันราคาสูงนิดนึง แต่ว่ามันใช้ได้ไม่จริงครบทุกสีนะ อะไรแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าสีเนี้ยหกหกสี่ท่องไว้เลยค่ะ ใครชอบโทนแบบว่าใกล้ๆกับลูกหมีนะคะ คือ ตำแล้วไม่ผิดหวังแล้วด้วยความที่เขาแบบเนื้อสีแบบ pigment แน่นนะคะแล้วก็แบบสีชัดติดทนคือทาไปแล้วรู้สึกถึงความแบบว่าติด glam อะติด glam ของจริงนะจ๊ะเดี๋ยวลูกหมีจะใช้สีนี้นะคะชมพูอันนี้กับสีนี้ทาผสมกันเลยจริงๆคือมีการหยิบไปใช้แล้วตั้งแต่ได้มาคือใช้แทบทุกวันเพราะรู้สึกว่าไม่ต้องคิดเยอะนะคะคือแบบมันมีสีมาให้สี่ห้าหลุมอะเนาะก็คือใช้ครบทุกหลุมเลยแล้วมันก็แบบแต่งแล้วแบบดูสวยดูจึ้งนะคะอันดับแรกก็จะใช้สองสีเมื่อกี้ที่ลูกหมีบอกเลยทาไปทั่วเปลือกตาก่อนค่ะเป็นเบสตาของเราก่อนสวยมากแล้วเนื้อคือแบบเนื้อดีอะเนื้อละมุนอะเสร็จแล้วใช้สองสีเดิมนะคะทาบริเวณหางตาล่างด้วยให้เขามีความเชื่อมกันนะคะล่าสุดลูกหมีเพิ่งไปเข้าคลาสไม่ใช่ล่าสุดหรอกเมื่อประมาณเดือนก่อนหรือเดือนกว่าๆแล้วนะลูกหมีไปเข้าคลาสเอ่อเรียน Face and Body Analysis มานะคะที่ปน House คือจะบอกว่าได้ trick ในการแต่งตัวมาเยอะมากๆเลยนะคะคือลูกหมีเองก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าหุ่นของเราเป็นหุ่นแบบ rectangle นะคะก็คือจริงๆก็คือหุ่นทรงตรงๆนั่นแหละของลูกหมีมันเป็นหุ่น rectangle บวกกับ hourglass นะคะแต่ว่าช่วงเอวอาจจะไม่ได้คอดถึงขั้นหุ่นสาว hourglass ใช่ปะก็คือแบบได้แบบเรียนรู้ trick ต่างๆแบบเรื่องการเลือกเสื้อผ้าเลือกแบบว่าทรงผมหรือว่ากางเกงหรืออะไรอย่างเงี้ยในการแต่งตัว up skill การแต่งตัวไปอีกแบบขั้นหนึ่งเลยนะลูกหมีรู้สึกว่าใครที่แบบว่าเอออยากหาที่เรียนเกี่ยวกับพวกแบบการแต่งตัวหรือว่ารู้จักแบบ body ร่างกายของเราเองนะคะก็ไปลองดูที่นี่ได้นะส่วนตัวลูกหมีเรียนมาแล้วก็แบบเออ enjoy รู้สึกว่าเขาใส่ใจดีนะคะแล้วก็ได้ความรู้แบบจุกๆเลยนะจ๊ะจริงๆก็มีทำรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะทั้ง Instagram ทั้ง TikTok เลยก็ไปลองดูกันได้คือนำมาปรับใช้ในชีวิตได้จริงอ่ะเออต่อมานะคะอ่ะเข้าโหมดแต่งหน้าต่อนะจ๊ะใช้สีนี้นะคะ shimmer อ่อนๆมันไม่ถึงขั้น glitter อันเนี้ยแต่ว่ามันเหลือบแสงสวยมากค่ะเพื่อนสาวเดี๋ยวจะทาให้ดูอันนี้ลูกหมีจะทาไปเลยนะคะที่กึ่งกลางตาค่ะแล้วก็ไล่ๆมาที่แบบว่าหางตานิดนึงปึ๊บสวยมากทาผสมกันแล้วแบบสวยเลยใครแต่งหน้าไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยก็ใช้ palette นี้ได้ลูกหมีว่าไม่ต้องคิดเยอะแต่งตามลูกหมีอย่างเงี้ยได้เลยอ๋อเมื่อกี้เมาส์ถึงไหนแล้วนะคะอ๋อที่ไปเรียน Face and Analysis Face and Body Analysis มาใช่ไหมคะเออคือจะบอกว่าได้อะไรเยอะมากเลยนะอย่างบาง trick เราก็จะพอแบบมี sense อยู่แล้วว่าเฮ้ยฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงฉันแบบแต่งตัวใส่อะไรแบบนี้ไม่เข้าเพราะว่าอ๋อมันเป็นที่หุ่นฉันเองหุ่นฉันแค่ไม่เหมาะอะไรแบบนี้นะคะเหมือนเวลาเราเห็นนางแบบใส่เราก็รู้สึกว่าทำไมนางแบบเขาใส่สวยจังเลยเอฟมาแล้วมันแบบเฮ้ยมันผิดที่เรามันผิดที่ใครนะจ๊ะแต่จริงๆคือมันไม่ผิดที่ใครค่ะมันแค่ไม่เหมาะกับเรานะคะแค่ต้องเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับเรามันก็จะแบบใส่แล้วแบบโซะโซะโซะเราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเช่นเดียวกับการแต่งหน้าเหมือนกันค่ะสาวคือถ้าเกิดเราแบบแต่งบ่อยๆเราเริ่มรู้ว่าแบบเอ้ยเราเหมาะกับโทนสีไหนหรือว่าเราแต่งเฉดไหนแล้วแบบมั่นใจหรือเข้ากับเรานะคะเราก็จะมั่นใจในการแต่งหน้าเพิ่มมากขึ้นเราก็จะค่อยๆฝึก up skill ใดๆเนาะก็นั่นแหละนะจ๊ะมาแชร์ให้ฟังเฉยๆแหละต่อมานะคะใช้สีน้ำตาลสีนี้จ้ะใน palette เดียวกันค่ะคัดเบ้าบริเวณหางตา เห็นปะสีคือแบบมันตะโกนเรียกชื่อลูกหมีมาก คือทั้ง palette เนี้ยคือแบบสวยมากจริงนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นโทนน้ำตาลที่แบบติด glam มาก แต่เป็น glam ที่แบบเออ มันสวยจริงต้องยอมรับนะคะ เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลสีเดิมนะคะ ทาบริเวณหางตาล่างด้วยนะคะ เพิ่มให้ตาดูมีมิติมากขึ้น เดี๋ยวลูกหมีขอเพิ่มสีน้ำตาลที่หัวตาด้วยนิดนึงนะคะ สกิดสกิดขึ้นมาแบบนี้เลย ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวขอเขียน inliner นิดนึงนะคะ เป็นของ Choo Choo Kiss ค่ะ อันนี้คือเมื่อกี้ที่ลูกหมีให้ดู พี อาร์ Box ของเขาใช่ปะมันจะมีออกมาเป็นตัว Pencil Liner ด้วยนะคะ มี สอง สีนะ สีดำกับสีน้ำตาล วันนี้ลูกหมีใช้สีดำเลย นี่นะคะ หัวแบบว่าเล็กๆนะ แล้วก็ที่สำคัญคือหมุนขึ้นแล้วหมุนลงได้นะจ๊ะ อันนี้คือถูกต้องมากสำหรับ อายไลเนอร์ เพราะว่าเวลาที่แบบหมุนขึ้นแล้วหมุนลงไม่ได้บางทีแบบมันกะปริมาณไม่ถูกเนาะว่าเราจะแบบหมุนขึ้นน้อยหรือมากแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เขียนไปเลย เวลาเขียนอายไลเนอร์ค่ะเพื่อนสาวคือไม่แนะนำให้มองตรงแบบนี้นะ คือให้มองต่ำลงมานิดนึง คือถ้าเกิดถือกระจกไอ้ถือกระจกต่ำลงมานิดนึงค่ะ แล้วมองข้างล่างแบบนี้ เสร็จแล้วก็ค่อยๆลากเส้นออกมานะคะ จากกึ่งกลางตา แล้วก็แบบลากออกมาอีก ของลูกหมีจะลากเป็นเส้นตรงๆเลยค่ะ แล้วก็ลากเข้าลากออกแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันจะชินมือเองแล้วเราจะเริ่มกะได้นะคะ เสร็จแล้วก็เห็นไหม พอเส้นมันออกมาปุ๊บ เราก็วาดข้างล่างนะคะ ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เสร็จแล้วเราค่อยๆถมข้างในสามเหลี่ยมให้มันเต็ม อายไลเนอร์อันนี้ลูกหมีว่าโอเคนะ หัวลื่นเขียนง่ายดีนะคะ แล้วก็สีโอเคชัดแหละ คือ packaging อะชอบ เพราะว่ามีความแบบ modern โมใจเหมือนของเกาหลีป่ะ แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้แบรนด์ไทย packaging ลูกหมีว่าทำดีทำถึงเยอะมากเลยอะรู้สึกว่าภูมิใจอะแล้วก็เน้นช่วงตรงหัวตาด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่มาตรงนี้ แล้วก็หางตาด้วย ทำให้ตาดูกลมโตมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเวลาเขียนอินไลเนอร์แบบนี้ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวมันจะจิ้มเข้าไปในลูกตานะจ๊ะ เพราะว่าฉันเคยมาแล้วจ้ะ เขียนเขียนอยู่บึ้งเข้าไปในตาแบบเฮ้ยเจ็บอ่ะ แต่แบบมันต้องระวังอะ แต่ถ้าไม่เขียนมันก็จะแบบไม่ได้ลูกหมีติดการเขียนแบบข้างในตรงนี้ด้วยให้ตามันดูมีความกลมโตมากขึ้น จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งที่ลูกหมีใช้ก็คือลูกหมีจะเลิกตาขึ้นแบบนี้ปึ้ง มันจะดูน่ากลัวนิดนึงใช่ไหม แต่ว่าค่อยๆไล่เข้าไปแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ลูกหมีจะเขียนยาก เพราะว่าเวลาเรามองกล้องอ่ะ มันจะแบบไม่ถนัดใช่ไหมคะ ก็เลยจะขออนุญาตแบบใช้อีกวิธีนึงแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่อาจจะแบบแต่งหน้าอยู่บ้านเองอะไรเงี้ย อาจจะเลิกเปลือกตาขึ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปึ้ง แล้วก็วาดไปตามเส้น ในรูปตาของเราตรงเนี้ยได้เลย โอเค ไปกันต่อนะคะ คือฟ้าฝนไม่เป็นใจให้ฉันเลยจ้ะ อันนี้คือเหมือนอึมครึมความฝนจะตกมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบแต่งกันแหละ เพราะว่าไม่งั้นละก็ไม่ทันแน่ๆนะจ๊ะ ต่อมานะคะมางานแก้มกันดีกว่านะคะ ซึ่งแก้มวันนี้ลูกหมีมีของเล่นใหม่มาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นของ Tarte นะคะ Multi Stick ซึ่งจริงๆตัวนี้เขาบอกว่าสามารถทาได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลูกหมีเอามาใช้ที่แก้มให้ดูแล้วกันเนาะ จริงๆคือสวอตไว้แล้วแหละ เดี๋ยวขึ้นรูปสวอตไว้ให้นะคะ ว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างปึ้ง แต่เดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นสี ทู ทู นะคะ ซึ่งเป็นสีที่สวยมากกับสี Prima Donna นะคะ เป็นแบบครีม blush blush stick ที่แบบเฮ้ยสีสวยอันนี้คือถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่าของ Rare Beauty ที่เป็นสี Hope นะคะ จะต้องชอบสี ทู ทู แน่นอน เพราะว่ามันจะเป็นโทนใกล้ๆกันเลยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เขาจะมาเป็นแบบ stick นะคะ แล้วก็เวลากดออกมาคือ หนึ่งถึงสอง ปั๊มพอนะคะ เพราะว่านางจะแบบเอาลงไม่ได้นะจ๊ะ นางเป็นแบบกดนะจ๊ะ ไม่ได้เป็นแบบหมุน อันนี้เดี๋ยวปาดให้ดูนะคะ ปึ้ง เนื้อลื่นแล้ว คือเกลี่ยง่ายมาก เดี๋ยวลูกหมีจะขออนุญาตใช้แปรงของตัวเองนะคะ ของแบรนด์กรีมอยู่แล้ว ป้าชีเสิร์ฟกับพวกแบบว่าเนื้อครีมเนื้อ liquid อยู่แล้วนะคะ ใช้หัวจิ๋วค่อยๆเกลี่ยเลย เห็นไหม คือเกลี่ยง่ายมาก แล้วอันนี้คือหัวแปรงแบบมาพอมันจิ๋วมันก็จะแบบ ไม่ทำให้แบบตรงแก้มเราดูแบบย้อยนะคะ มันก็จะเกลี่ยไปเฉพาะจุดเลย สีสวยเนาะ คือสีแบบน่ารักมากนะคะ อันนี้คือลูกหมีบอกเลยว่า everyday look ได้เลยอะแต่งหน้าออกงานติด glam หรือเพิ่มความติดทนลงเป็นแบบพวก blush stick ก่อน แล้วก็ตามด้วยแบบฝุ่นก็ได้นะคะ เห็นไหมสีสวยมาก แล้วมันจะมีความแบบเล่นแสงเบาๆของมันเองนะคะ คือแบบจริงๆไม่ต้องลงไฮไลท์ก็ได้เลยเนี่ย สวย อ่ะ ข้างนี้ด้วย ปึ้ง ปึ้ง นี่ลูกหมีจะทาประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวจะบิ้วสี Prima Donna ให้ดูอีกสีหนึ่งนะคะ สวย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 ไอ้บ้าเอ้ย สีสวยมาก โอเคนะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วลูกหมีจะบิ้ว Prima Donna อีกนิดนึง ตรงนี้ แต้มไปเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ ประมาณนี้จ้ะ มันจะออกเป็นโทนแบบว่าแดงอมม่วงๆนะคะ แต่ว่าสวยมากเวลาทาคู่กันอะใช้แป้งเกลี่ยเหมือนเดิม ปึ๊บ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  เห็นความสวยยังคะ คือมันแบบมันจะทำให้ดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็แก้มดูแบบสดใสขึ้นนะคะ จริงๆสีทูทูสีเดียวก็สวย จะได้ความโน้ตชมพูที่แบบเออ คุณหนูพูดดีนะจ๊ะ อันนี้ก็จะได้แบบความสีชัดขึ้นมานิดนึง ขออนุญาตใช้เป็นฝั่งใหญ่บ้างนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้สีเขากระจายตัวนิดนึง แล้วคือแบบเล่นแสง glow สวยอะไรเบอร์นั้นนะ แอบไปดัดขนตาปัดมาสคาร่ามาเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวจะมาลงงานแก้มอีก layer หนึ่งอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของเฮ้ย เยอะไปป้าคุณนา Supermom นะคะ คือใครไหวไปก่อนเลยจ้ะ อันนี้คือแบบเยอะมากจริงนะคะ แบรนด์อื่นคือแบบเฮ้ยเธอจะไม่ให้โอกาสแบรนด์อื่นเขาได้คลอด product เลยใช่ไหมจ๊ะเย Supermom คือปีนี้เธอออกแบบเยอะมากแล้วเธอจะแบบควบทุกหมวดหมู่ไม่ได้เด้อ เธอต้องให้พื้นที่คนอื่นบ้างไหมนะคะ อันนี้คือเขาออกมาเป็นแบบ face palette นะคะ จะมีเป็น feel แบบประมาณเนี้ยสามหลุมสีประมาณเนี้ยนะคะ highlight contour แล้วก็ blush on ใน palette เดียวกันเลย อันนี้มีทั้งหมดสี่สีนะ เดี๋ยวลูกหมีขึ้นรูปไว้ให้แล้วกัน อ๋อ เออ ใช่ สี่สีอะ สี่สีนะคะ แล้วก็จะมีเป็น feel contour สองสีนะคะ นี่เป็น feel แบบ contour bronzer ใครโทนผิวแบบว่ามีความขาวหน่อยก็มาทางประมาณนี้ก็ได้ค่ะ สี ห้า เอ็น ลูกหมีว่าน่าจะชอบ ถ้าใครใครผิวประมาณลูกหมีหรือผิวเข้มกว่าลูกหมีอย่างเงี้ยก็อาจจะมาทาง หก เอ็น ก็ได้นะคะ จริงๆลูกหมีว่า สอง ห้า เอ็น ไม่ใช่ ห้า เอ็น ลูกหมีก็น่าจะได้อยู่นะสำหรับ contour อ่ะเดี๋ยววันนี้ใช้อันนี้ละกัน ห้า เอ็น นะคะ คืออันนี้ หก เอ็น มันจะติดความแบบน้ำตาลน้ำตาลออกแบบ ส้มๆนิดนึงไหม แต่ก็ไม่ได้ส้มขนาดนั้นเนาะ มันก็จะเป็น feel contour อยู่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ห้า เอ็น ลูกหมีว่าน่าจะได้ความ contour คอนใจ เดี๋ยวเราใช้สีนี้ สีแรกเลยค่ะ ทำการ contour สันจมูกกันก่อนเนาะ ลองดูซิว่าสีประมาณไหน เออ โอเค สีแบบละมุนนัวมากนะคะ ค่อยๆไล่มันเลย เวลา contour จมูกอะลูกหมีจะเน้นแค่ตรงเนี้ย แล้วก็มาตรงปลายจมูกเลยนะคะ ช่วงสันตรงเนี้ยจะไม่ได้ไปยุ่งกับเขามาก ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ตรงฐานนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็จะ blend ให้ทุกอย่างมันแบบมีความละมุนมากขึ้นนะคะ จมูกดูสันเป็นคมแล้วนะจ๊ะ ลูกหมีว่าโอเค Face Palette อันนี้ให้ผ่านนะคะ สีโอเคเลยเหมาะกับแบบว่าความ contour คอนใจนะจ๊ะ เสร็จแล้วจริงๆจะใช้สองสีนี้ มา contour เก็บกรอบหน้าก็ได้นะ อ่ะ เพื่อเป็นการลองให้ทุกคนดูนะคะ มา ใช้สองสีหลัง เก็บกรอบหน้านิดนึงนะคะ โอ้ สีนางโอเคเลยนะเนี่ย ชัดมาก แล้วก็อันนี้นะคะ ให้ดูเขาจะเป็น Face Palette ที่เป็นแบบงานสีสีบ้างนะคะ ออกมาทั้งหมดสี่สี ปึ๊บ คือถือไม่ไหวอะ สี่สีคือให้ดูแบบนี้ได้ไหม แต่ละสีสวยมาก อันนี้คือแบบสาว cool tone จะต้องกรี๊ดกรี๊ดสลบแน่นอนนะคะ แต่เรามัน warm tone ไง เดี๋ยวลูกหมีเลือกมาทาให้ดูสีหนึ่งละกัน จริงๆวันนี้ชอบงานแก้มแล้วนะ ที่ลงแบบว่าปัด stick นะคะของ Tarte ไปสองสีผสมกัน ลูกหมีว่าสวยแล้วเลย แต่ว่ายังไงล่ะ เติมอีกสักหน่อยให้ก็ได้นะคะ จะได้เป็นการลองใช้ให้เพื่อนสาวดูด้วยเนาะ เอาเป็นสี สาม เอ็น ละกันนะคะ จะโทนประมาณนี้ เดี๋ยวลูกหมีลงสีนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปัดไปที่แก้มนิดนึง เพิ่มความติดทนให้งานแก้มด้วยเลย เลือกสีที่มันใกล้เคียงกับสีแก้มของลูกหมีณตอนนี้นะคะ คือลูกหมีว่าสีเขาอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบชัดขนาดนั้นแบบไม่ไม่ใช่ชัดขนาดนั้นคือมันแบบลงอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆบิวได้นะคะไม่ได้ลงปุ๊บแล้วแบบแดงไปเลยหรืออะไรแบบเนี้ยค่อยๆบิวได้ซึ่งมันดีนะเพราะว่าบางทีแบบถ้าเราจิ้มแล้วปาดไปเลยบางทีแบบพอมันปืดแล้วมันจะปัดออกยากนะคะแต่พอมันประมาณเนี้ยก็คือค่อยๆปัดค่อยๆบิวเอาได้เลยนะคะ สีสวยมากๆๆๆๆๆโอเคมาไปกันต่อนะจ๊ะแอบไปปรับไฟมานิดนึงต้องใช้ไฟเสริมแล้วนะคะเพราะว่าในที่สุดฝนก็ได้ตกลงมาแล้วค่ะอาจจะมีเสียงซ่าๆแทรกๆนิดนึงนะคะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะจ๊ะต่อมานะคะเดี๋ยวลูกหมีลองไฮไลท์ให้ดูดีกว่าอันนี้ ปึ้งๆเลย ปึ๊บ เฮ้ย ว่าไปเรื่อยเฮ้ยคือฟาดอยู่นะมันเป็นแบบเนื้อละเอียดละเอียดนะคะลูกหมีว่าฟาดเลยอะอะได้ประมาณนี้จริงๆลูกหมีเตรียมไฮไลท์อีกตัวหนึ่งมาจะใช้ในคลิปนี้ให้ทุกคนดูด้วยนะจะเป็นของ Hince นะคะอันนี้คือส่วนตัวเพิ่งตำมาเองนะจ๊ะคือหลายคนอาจจะชอบใช้แล้วก็ใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าลูกหมีเพิ่งเคยใช้อันนี้ลูกหมีใช้สีเบอร์หนึ่งนะคะสีเคลียร์เดี๋ยวใช้ให้ดูดีกว่าอะจมูกคือจะใช้เป็นไฮไลท์ของ Face Palette ของ Super Mom ละกันนะคะส่วนตรงแก้มเดี๋ยวลูกหมีเมื่อกี้เราลงแบบ ฝุ่นไปแล้วใช่ไหมอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นแบบเพิ่มความฉ่ำความจุยซี่ของมันนะคะ อันนี้เวลาลูกหมีลงคือลูกหมีก็จะทาที่มือก่อนแบบนี้เสร็จแล้วลูกหมีจะใช้นิ้วมือเราเนี่ยแหละ warm ค่ะ warm เขาแล้วก็ค่อยๆ tap ๆไปที่แก้มเรา นี่ค่อยๆแต้มๆไป เห็นอะไรไหมคะ เพื่อนสาวเห็นไหมเฮ้ยคือมันแบบ กิ้งเกินอ่ะน้ำกิ้งเกินอ่ะข้างนี้เห็นไหมข้างนี้ไม่มี ค่อยๆแถบๆเขาอะ ปึ๊บ ต่อมาสำหรับงานลิปวันนี้นะคะขอป้ายยาลิปตัวใหม่ของ Timephoria อันนี้ค่ะเป็น ทรี ดี Hydra Lip Gloss ถ้าลูกหมีจำชื่อมันไม่ผิดนะคือแต่มันเป็นลิปกลอสนะคะหน้าตาแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้เต็มๆนะคะคัดมาให้แล้วสีที่ลูกหมีแบบประทับใจนะคะสีเบอร์สิบสองกับสีเบอร์สิบเจ็ดเดี๋ยวทาให้ดูทั้งสองสีเลยคือมันเป็นสีที่ลูกหมีบอกเลยว่าเฮ้ยสวยเกินแต่อันนี้ไม่ติดทนนะคะเป็นแบบ feel gloss ปกติทั่วไปถ้าเกิดอยากให้ติดทนก็อาจจะลงเป็นพวก tint ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ทา gloss ทับแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือทาตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วกลบสีปากได้ดีนะคะเพราะว่าสีเขาค่อนข้างชัดเลย pigment ดี อืมหรือหมีซับลิปมันออกก่อนอันนี้ทาสีเบอร์ศูนย์หนึ่งสองให้ดูก่อนนะคะ เห็นความสวยยัง อาจจะยังนะไม่สิ อันนี้เห็นความสวยแล้วนะจ๊ะแล้วมันเป็นกลอสที่ไม่หนึบไม่หนักปากนะแล้วเวลาทามันจะมีความ feel เย็นๆนิดนึงนะคะแต่ลูกหมีชอบอะชอบ texture คือแบบมันฉ่ำแล้วมันไม่หนักปากแล้วก็แบบไม่ยืดไม่หนืดแล้วสีคือสวยสวยจริงๆสีเบอร์สิบสองอันนี้จะออกเป็นโทนแบบว่า น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงค่ะ เห็นไหม เราชอบ applicator มาก คือหัวใหญ่แบบสะใจจึ้งใจมากนะคะ ปาดเดียวรู้เรื่องเลยอะ สวยมาก ต่อมาเดี๋ยวลูกหมีทาสีเบอร์ สิบเจ็ด ให้ดูบ้างนะคะ เผื่อเลือกใครแบบว่าไม่ชอบสีเบอร์ สิบสอง อะ สิบเจ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นโทนแบบว่าแดงๆ แต่ว่าตุ่นๆนิดนึง เนี่ยเห็นไหมมันไม่ติดทนเช็ดแล้วก็ออกเลย เฮ้ย แค่ปาดก็สวยแล้ว อันนี้สีเบอร์ สิบเจ็ด นะคะ จะออกแบบแดงตุ่นๆนิดนึงเนาะ มีความเจือน้ำตาลนะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็สวย ให้ดูความฉ่ำใกล้ๆ สุดท้ายในวันนี้นะคะ เสร็จทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นกันนะคะ ชูชูคริสเหมือนเดิมนะจ๊ะ พัฟสีเขียวแบบ เขียวแบบ โอ้ my god เขียวนีออนสุดๆนะจ๊ะ จริงๆสีเขียวเป็นสีที่ลูกหมีชอบมากเลยนะ เป็นสีมงคลของลูกหมีแหละ ไม่รู้มงคลหรือเปล่า แต่ลูกหมีเกิดวันพุธไง ก็เลยมโนไปเลยว่าวันพุธสีเขียว เพราะฉะนั้นสีเขียวน่าจะเป็นสีมงคลของฉันนะจ๊ะ แล้วลูกหมีก็ชอบแบบความเขียวที่เป็นเขียวแบบเขียวโอลีฟอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่าสวยอะ แบบเขียวชาเขียวก็ชอบนะ เขียวมัทฉะ เออ อุ๊ย คือหลุดแล้วจ้า อุ๊ย ผงแป้งเขาละเอียดมากค่ะทุกคน คือเห็นปะ ตอนลูกหมีแกะอะ แบบผงมันลอยขึ้นมาเลยอะ อืมนางเป็นแป้งสีขาวๆแฮะ คือมันละเอียดเกิน เดี๋ยวขออนุญาตใช้กับแปรงละกันค่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เสร็จเลยโซ อุ้ย อุ้ย คือมันผิดที่ตรงไหน เฮ้ย ผิดที่เราหรือผิดที่แป้งจ๊ะ ขอออกนิดนึง โอเค แป๊บนึงนะคะ ขอทำความรู้จักกับมันแป๊บ <laughs> โอเค โอเค ทุกคน มันเริ่มโอเคละ คือนางแบบบางเบามากนะคะ คือแบบละอองเขาละเอียดมากจริงอะ เมื่อกี้คือแบบอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตอนแรกลูกหมีตกใจมากเลยว่าเฮ้ยมันจะไปทางไหน คือพอทาไปแล้วมันเหมือนช่วยทำให้หน้าเราดูมีความป๊อปขึ้นกระจ่างใสขึ้นนิดนึงไหมคะ แต่ว่าลงไปแล้วคือผิวก็คือ matte แต่ว่าไม่ได้ matte แห้งเนาะ ลูกหมีจะเซตแค่หน้าผาก หน้าแก้มแล้วก็คาง ช่วงบริเวณที่แบบหน้าเราอาจจะมันในระหว่างวันได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้แต่งหน้าสวยปะ คือโทนสีแบบมันสวยที่ตรงไหนนะ ตาส่งปาก ปากส่งคิ้ว คิ้วส่งอะไรเอ่ย คือ แต่วันนี้งานปากต้องให้นะ เหมือนจะไปแล้วปะ ยังไม่ไปจ้ะ ขอเซตทุกอย่างด้วยนี่นะคะ ของ JUNGSAEMMOOL อันนี้เป็น Essential Mousse Extra Setting Fixer คือจริงๆ ลูกหมีชอบที่เป็นเหมือนแบบ Setting Spray ของเขาอยู่แล้วนะคะ จริงๆ อันเนี้ยก็คือใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้ แต่ว่าลูกหมีจะเอามาใช้หลังจากที่แต่งหน้าละกันเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็น Matte Finish นะคะ ก็คือเป็นแบบ Setting Fixer ก็คือเอาไว้ช่วยคุมมันนะคะ แล้วก็ล็อกเมคอัพของเราด้วย ซึ่งแบบของ JUNGSAEMMOOL อะยกให้เขาอยู่แล้วในเรื่องของละออง คือมันแบบละเอียดเกินค่ะสาว อืม อันนี้ก็ครั้งแรกที่ลูกหมีใช้ตัวนี้นะ ยังไม่เคยใช้เลย อืม กลิ่น หอมมาก แล้วละอองคือละเอียดจริง ผิวสวยเลยอะ ชะดาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมคอัพในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนสาวคือลุคแบบว่าติด glam อยู่นะวันนี้เดี๋ยวลูกหมีขอแบบว่าเติมความวิงวิงตรงหัวตานิดนึงได้ไหมคืออันนี้ยังใช้ไม่หมดทุก palette นะคะเหลือสีนี้จ้ะยังไม่ได้ใช้สีนี้นะคะเดี๋ยวใช้กับหัวแปรงแบบว่าเล็กๆนิดนึงจริงๆใช้กับแปรงของเขาเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวลูกหมีใช้กับแปรงเขาดีกว่าที่เป็นหัวแบบนี้ จิ้มเลย แล้วเปิดไฟตรงนี้นิดนึง ปึ้ง จะได้ครบทุก palette เห็นความระยิบระยับไหม ปึ้ง <gasps> จริงๆคือเอามาไฮไลท์ได้ด้วยนะเนี่ยลูกหมีว่าคือมันเป็นสีขาวแบบเหลือบๆที่ สวยมากแล้วฟาดมากบอกแล้วว่าหนึ่ง palette อันนี้คือคุ้มจริงนะคะ โอเค finally นะคะ วันนี้ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ก็ลองนำไปปรับใช้กับเครื่องสำอางของเพื่อนสาวดูกันก็ได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ลูกหมีก็มาลองของเล่นใหม่ๆให้ดูกันอีกแล้ว ใครเล็งชิ้นไหนอยู่ก็ดูประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็คลิปนี้ขออภัยไปด้วยนะคะสาว เพราะว่าพูดเร็วมากจริงๆนะคะ ตอนแรกลูกหมีกลัวฝนจะตกใช่ไหม แต่สุดท้ายก็คือไม่ทันจ้ะ นางก็ตกมาอยู่ดีนะคะ แต่ใดก็คือตั้งใจทำในทุกๆคลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะออกมาดีเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าแสงมันมีวูบวาบไหมนะคะ ก็ขออภัยไว้ด้วยเลยนะจ๊ะ โอเค ยังไงวันนี้ลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อยากให้รีวิวอะไรก็บอกเพื่อนสาวคนนี้มาได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าฉันทำได้ ฉันก็จะทำมาเสิร์ฟเพื่อนสาวทุกคนอยู่แล้วนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ รายละเอียดเครื่องสำอางทั้งหมดก็ใน description box เหมือนเดิมนะคะ แปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมเลยเลื่อนลงไปดูกันได้เลยค่ะ ถ้าลืมชิ้นไหนก็ทักท้วงมาได้เสมอจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs>